สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่างบี้สมชายบุญนาม
ขึ้นใช่ไหม เอ็ก
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูผลงานของทางร้านสุรินทร์โลหะการประตูเหล็กนะครับ
ชื่อรอ
อันนี้คือรูปในช่างที่ช่วยติดตั้งประตูรีโมทนะครับ แต่ทำอะไรไม่เป็นหรอกครับ ยืนดูแต่ผมครับ คนนี้ไม่ทำอะไรเลยครับ ยืนดูแต่ผม นี่ครับประตูรีโมทของเราครับ กำลังเคลื่อน นายช่างคนนี้ชื่อนายช่างสำรวนครับ ติดตั้งประตูรีโมทไม่เป็นนะครับ ยืนดูอย่างเดียว <laughs> ไม่ทำอะไรยืนดูอย่างเดียว
ไปหาหัวหน้าที่โคราช
ผมทำครับ คนพูดเนี่ยทำเนี่ย วันนี้เราทางร้านเรานำทุกท่านเข้ามาดูผลงานรีโมทนะครับ ของร้านสุรินทร์โลหะการประตูเหล็กนะครับ อันนี้คือผลงาน รีโมทประตูรั้วนะครับ มาตรฐานครับ มาตรฐานงานมากเลยครับ จากทางร้านของเรานะครับ นี่คืองานมาตรฐานครับ ที่อื่นช่างติด แต่ที่นี่เจ้าของร้านติดนะครับ เจ้าของร้านติด ผิดกันครับ เพราะเราติดมาเป็นร้อยร้อยเครื่องแล้วนะครับ ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้คือผลงานของทางร้านเรานะครับ ช่างบี้สมชายบุญนามนะครับ ติดครับ หรืออยากสนใจ อยากฟังผลงานเพลงก็ฟังไปที่ YouTube นะครับ Baby Grand นะครับ กด Baby Grand ใน YouTube นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เกือบ100กว่าเครื่องที่เราติดตั้ง ที่อื่นช่างติดแต่ที่นี่เจ้าของร้านติดนะครับ นี่ครับ นี่คือผลงานของทางร้านสุรินทร์โลหะการประตูเหล็กนะครับ สวัสดีครับ ช่างบี้สมชายบุญนามครับ แค่นี้นะครับ